กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่อง Thi Channel ขอนำเสนอ คาถามนต์รักมหาเสน่ห์ บทพระคาถานี้เป็นบทสวดที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ นิยมสวดก่อนออกเดินทางไปเจรจาในเรื่องต่างๆ ผู้คนพบเห็นก็จะเมตตาเอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ลูกค้า คนรัก ผู้หลักผู้ใหญ่ หากสวดเพื่อความเป็นสิริมงคล ร่วมกับการปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ก็จะส่งผลดีต่อผู้ที่สวดภาวนาเป็นประจำ คาถามนต์รักมหาเสน่ห์ สำหรับบทสวดนี้ ท่องอย่างเดียวยังไม่พอ ใครอยากให้เห็นผลดียิ่งนัก ให้หาสิ่งของสักหนึ่งอย่างที่อยากนำไปให้คนที่หมายปอง ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้ น้ำหอม ขนม ขั้นตอนสำคัญคือ ท่องบทสวดนี้ใส่ลงไปเลย ท่องวนไป ท่องวนไป รับรองว่าคนที่หมายปองต้องหลงอย่างแน่นอน เมื่อพร้อมแล้ว ตั้งจิตให้มั่น ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม นะปะโลลันนะขุเพติ พุทธังสารติจิตตัง สมาคมา ธัมมังสารติจิตตังสมาคมา สังฆังสารติจิตตังสมาคมา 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 พุทธังสารติจิตตัง สมาคมา ธัมมังสารติจิตตังสมาคมา สังฆังสารติจิตตังสมาค